สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวสี X2 คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาอับเดดอากานไข้ของบ่าวสีพี่น้อง ก็อากานไข้ก็เริ่มสิไข้ๆ แหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC เบิดสุขุทุกคนเนาะ หรือว่าป้าลุงเบิดทุกคนเนาะ ที่ส่งแฮงกำลังใจให้บ่าวสีเนาะ แนะนำให้กินนั่นกินนี่เนาะ ให้พักผ่อน กะขอขอบคุณขอบคุณ FC เบิดสุขุทุกคน ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ กะให้ฮักษาสุขภาพคือกันพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวสีกะไข้กะเริ่มลดลงเลยพี่น้อง ไข้ยังไง ยังแต่เจ็บคอกับไอ แล้วกะโตก็ยังฮ้อนๆ อยู่หน่อยนึงพี่น้อง โตก็ยังฮ้อนๆ อยู่ โตก็ ถ้ากินยาก็ฟังเบิ่งอาการไปพี่น้อง น่าสิไข้นิดหน่อยเนาะ กินยาต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปพี่น้องเอ้ย เป็นไข้นี่นานเซานานเซาพี่น้อง คนอยู่ในบ้านนี่พี่น้องเอ้ย เป็นนี่ <coughs> คันได้เป็นก็เป็นเดือนพี่น้องเอ้ย คันบ่ฮักษาของดีๆ พี่น้อง แต่การไข้นี่ก็ มื้อนั่นพี่น้องเนาะ มื้อวานซืนนี่แหละ มื้อตอนบ่าวสีไลฟ์สด แม่นว่า บ่แม่นพี่น้อง หลังมื้อบ่าวสีสิไลฟ์สดนะ แล้วก่อนอื่นก็บ่าวสีก็ขอโทษเบิดทุกคนเนาะ ขอโทษเบิดทุกคนที่บ่าวสีบ่ได้ไลฟ์สดมื้อเนาะ แล้วก็มีหลายๆ คนถ้าเบิ่งไลฟ์สด ก็ขอโทษหลายๆ หลายนะ บ่าวสีบ่ได้ไลฟ์สดพี่น้องเอ้ยมื้อเนาะ ก็ขอโทษหลายๆ พี่น้อง อันมื้อต่อมาว่าสิไลฟ์สด แต่เจ็บ รู้สึกเจ็บคอไอพี่น้อง คิดว่ามันสิเซาปกติเนาะ คิดว่าเป็นหวัดไอธรรมดาเนี่ย เจ็บหัวธรรมดาเนี่ย คิดว่ามันสิเซา แต่ว่าอันขึ้นนอนแล้ว เบิ่งคลิปเบิ่งหยังหั้นแหละ ว่าสิลงมากินยา แต่บ่ลงมาพี่น้อง บ่เลิกมาบัดนี้ ไอตะพึดตะพือเจ็บเบิดพี่น้องเอ้ย ตับเอิกนี่ เจ็บเบิด อันนี้เจ็บแน่นหน้าเอิกเบิดพี่น้องเอ้ย ตับเอิกนี่เจ็บเบิด ไอนะพี่น้องเนาะ หลายคนก็น่าสิเข้าใจคันว่าไอนี่ เจ็บเบิดพี่น้องเอ้ย ในท้องในไส้ไอนี่ ไอ หัวตื่นเช้ามาบัดนี้หัวก็เจ็บ เจ็บพี่น้อง คือหัวใหญ่นี่พี่น้อง หนักอยู่ อยู่ อยู่ คันให้ย่างมาหน้านี่น่าสิบ่ฮอดพี่น้อง น่าสิฮอดอยู่แถวขัว ประมาณนี้แหละ เจ็บแฮงพี่น้อง หัวก็ยอมรับ โคตรๆ เจ็บเลย มื้อนี้ก็ว่าสิมา <coughs> ต้มสมุนไพรกินพี่น้องเอ้ย ลองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บ่าวสีเห็นอยู่ในเฟซบุ๊กพี่น้อง เพิ่นว่าแจกสูตรดีไอ เพิ่นว่า ดีไอ ดีหวัด เพิ่นว่าเนาะ ดีไข้ ดีหลายอย่างเนาะพี่น้อง เพิ่นว่า ต้มใบผักอีเลิศพี่น้องเอ้ย นี่ ต้มใบผักอีเลิศพี่น้อง ประมาณใส่น้ำร้อนประมาณจัก 5 หรือ 10 ใบเพิ่นว่า 5 ถึง 10 ใบเพิ่นว่า ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสิมาลองต้มกินมันเบิ่งพี่น้อง เพิ่นว่า ต้มกินแล้วสิเซาไอจักหน่อยเพิ่นว่า ลดไอจักหน่อย ลดไอลดไข้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปไสพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อยู่แต่ในเฮือนพี่น้อง อยู่ในนานี่แหละ ออกไปตากลมน่ะมันหนาวพี่น้อง เย็นจ้อยๆ ช่วงนี้ก็พายุเข้าลาวพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ลมเย็นจ้อยๆ พี่น้อง จักหน่อยฮ้อน จักหน่อยหนาว จักหน่อยฮ้อน จักหน่อยหนาวอยู่พี่น้อง อากาศมันเปลี่ยนเรื่อยพี่น้อง ภูมิต้านทานเฮามันปรับสภาพอากาศมันบ่ทันพี่น้องเอ้ย จักหน่อยฮ้อน จักหน่อยหนาวเนาะ คันสิหนาวเลยก็หนาวเลยพี่น้อง อันนี้ก็ต้มน้ำฮ้อนพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ กินน้ำฮ้อนพี่น้อง ดีเจ็บคอเพิ่นว่า น้ำอุ่นๆ ต้มเพิ่นว่าใส่ประมาณ 5 หรือ 10 ใบเพิ่นว่า 5 ถึง 10 5 ขึ้นไปนะพี่น้องเนาะ บ่ให้กาย 10 ใบ ว่านี่ สี่ใบ ห้าใบ สูตรพิเศษพี่น้อง <laughs> เคล็ดลับ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย คันมามันสิได้ผลดี
สูตรมาใช้
อยู่ในเฟซบุ๊ก
ในเฟซบุ๊ก
เห็นอยู่ในเฟซเพิ่นว่าแจกสูตรดีไอเพิ่นว่า สิลองเบิ่งว่า บ่ลองบ่ฮู้เนาะของแบบนี้ คุณพ่อเพิ่นเมือเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่อีกจักมื้อสิแล้ว มันบ่แหละพี่น้อง ยับให้เฮาแหน่ มันบ่แหละพี่น้อง ถ้ามันแดดนี่ น่าสิแดดแต่โดนแน่พี่น้องเอ้ย ถ้าพอดีเลยพี่น้องเนาะ มันอุ่นๆ จักหน่อย โอ้ ฮ้อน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  น้ำจอกหนึ่งเพิ่นว่าพี่น้อง น้ำจอกหนึ่งแล้วก็ใส่ใบผักอีเลิศ 5 หรือ 10 ใบ สูตรนี้ก็ลองอยู่พี่น้อง วานนี้กินอยู่ก็กินไปจอกเดียวนึงเมื่อวานนี้ แล้วก็พักผ่อนก่อน นอนพี่น้อง เมื่อวานนี้นอนเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะ บ่าวสีก็ แล้วก็ลืม บ่าวสีลืมเนาะ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นอีกเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทย เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้บ่าวสีเนาะ 500 บาทพี่น้อง พอได้ซื้อยากินพี่น้องเอ้ย บ่าวสีก็พอได้ซื้อ <coughs> ยาแล้วก็ซื้อนมพี่น้อง ซื้อนมเล็กน้อยมากินพี่น้องเอ้ย พอได้อันกินเจ็บคอเจ็บหยังพี่น้องเอ้ย ไผมีสูตรเคล็ดลับแบบว่าดีไอบ่ ประมาณนี้เนาะ ก็บอกกันได้เด้อพี่น้องเนาะ สมุนไพรดีไอพี่น้อง สูตรดีไอ ก็อยากให้เซาไวๆ พี่น้องเอ้ย อยากออกไปหาถ่ายคลิป ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้อง อันนี้มันบ่อยู่ มันบ่อยู่ในดีในตนโตพี่น้องเอ้ย มันถ่ายก็เมื่อยพี่น้อง เว้าง่ายก็แฮงเฮายังบ่เต็มที่พี่น้องเนาะ หลายคนน่าสิเข้าใจคันว่าได้เป็นหั่นเป็นนี่เด้ อันย่างมาเช้านี่พบ อันเขาเจ้าเพิ่นทักเพิ่นว่า เอ้า เพิ่นว่า คือคนอยากนอนได้เพิ่นว่า อยากนอนนั่นน่ะ แบบตาตูบตาโปพี่น้อง <laughs> ตาตูบตาโป ของคนเป็นไข้เนาะ มันสิอยู่ดีจังได๋วะ ก็โอเคพี่น้องเนาะ บ่าวสีอัปเดตอาการ บ่าวสีก็ดีขึ้นอยู่พี่น้อง ยังเหลือแต่เจ็บคอ แล้วก็ไอพี่น้อง เจ็บคอกับไอ ไอนี่ ใครก็เจ็บหัวพี่น้อง เจ็บหัวนี่บ่ไหวอีหลี เจ็บหัวนี่ เจ็บแฮงแฮงเมื่อวานนี่พี่น้อง ป้า บ่ตายวันนี้สิตายวันใดวะ <laughs> นี่ก็มีพ่อจากฝั่งไทยเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นมาโทรมาให้อมหมากนาวเพิ่นว่า ใส่กับเกลือบ่ หยังแหละ บ่าวสีก็ลืมเลยพี่น้องเอ้ย สูตรเพิ่นบอกเนาะ บ่าวสีก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ นี่เห็นมันง่ายเลยลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง กินน้ำอุ่นๆ ว่ะ ใส่กับอันใบอีเลิศ ผักอีเลิศเพิ่นว่า สมุนไพรบ้านเฮา ผักอีเลิศนี่ก็สรรพคุณก็ดีหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะ ผักอีเลิศนี่ แบบว่า หลายคนนี่ก็ บางคนก็หยังวะ อยู่ในยา ในยาบางคนก็เอามาผสมพี่น้อง เอามาผสมเฮ็ดยาหั้นยานี่ ยาสมุนไพร กินก็ดีหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ แช่ไว้น้ำร้อนประมาณ 10 นาทีเพิ่นว่า เว้าง่ายก็พอดีน้ำอุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำอุ่นได้จั่งกินหั้นนะ ใส่จอกเนาะ น้ำอุ่นแล้วค่อยกินเพิ่นว่าเนาะ ประมาณ 10 นาทีนะพี่น้อง เพิ่นจะค่อยกิน กินน้ำอุ่น แล้วก็น้ำบักนาวบ่เนาะ บ่ได้ ต้มน้ำบักนาวกินก่อนพี่น้อง บีบน้ำบักนาวใส่นำเนาะ ผสมกันนำ ที่ว่าดีขึ้นบ่จักเลย เฮ็ดสูตรใหม่บ่เนาะ ต้มน้ำ หอมพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมผักอีเลิศนี่ แต่ตอนบ่าวสีเจ็บแข้วพี่น้อง เขาเบิ่งอยู่ในยูทูบ บ่าวสีค้นหาเนาะ สอนวิธีรักษาปวดฟันว่ะ สมุนไพรปวดฟันว่ะ บ่าวสีค้นหาเบิ่ง ก็มีหลายอย่างอยู่เนาะ ของในยูทูบก็สมุนไพรหลายอย่าง แต่บ่าวสีเลื่อนเห็นนิดนึงเนาะ ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา ก็คือผักอีเลิศคือกันพี่น้อง ผักอีเลิศต้มใส่ เอาฮากมันพี่น้องเอ้ย ขุดเอาฮากมันแล้วก็มาต้ม ใส่กับเกลือแหน่เพิ่นว่า บ่าวสีก็ต้มไว้เนาะ เกลือให้ เกลือใส่จักเท่าใดแหละ จักหน่อยจักหลาย บ่าวสีก็ลืมเนาะ ปีกายปีซืนนี่ เอาเกลือใส่แหน่ ดีขึ้นบัดนี้ กะได้ผลอยู่หน่อยนึงพี่น้องเนาะ ตอนนั้นแล้วกะเจ็บคือเก่าพี่น้อง บ่หายขาด จนได้ไปถอนออกพี่น้องเอ้ย ไปถอนออกแข้วโคกนี่บ่นี่ ไปถอนออก เป็นบ่าวแข้วว่องพี่น้อง บ่าวสีแข้วว่องเนาะ ตอนนี้กะอาการบ่าวสีเนาะ ตอนนี้กะตนโตกะยังฮ้อนอยู่หน่อยนึง แล้วกะเจ็บคอ แต่กะสิกินยาต่อเนื่องไปจนกว่ามันสิเซาพุ้นแหละ ถ้าเฮาหยุดกินปุ๊บเนาะ ก็ย้านมันนั่นพี่น้อง ย้านบ่เซา ย้านมันคืนมาอีกพี่น้องเอ้ย แล้วก็มี ป้าจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ทักมา ให้ว่ากินน้ำอุ่นบ้างนะบ่าวสีเพิ่นก็เป็นห่วงพี่น้องเนาะแล้วก็ พี่สาวจากฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็ทักมา ให้กำลังใจแล้วก็ ให้ คำแนะนำเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเด้อที่เพิ่นมอบเงินให้บ่าวสีเนาะฝากเงินให้บ่าวสี500 บาทก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งที่ปรารถนาขอให้มั่งให้มีรวยๆเฮงๆเด้อ วันที่ 1นี่ก็ขอให้ถูกเลข ถืกลอตเตอรี่3ตัวเนาะ เดี๋ยววันที่ 1บ่าวสีสิมาบอกเลขเด้อ สิบอกให้เสียเงินดอกบอกให้ถืก ฮ้อนพี่น้องเอ้ย บีบมะนาวใส่ก่อนบ่เนาะมีดคุณแม่ป้าไปใส่วะ ตัวนี้ก็เจ็บกระโบงตาพี่น้องตัวนั้น <coughs> โอ้ย สดคือบ่ ฮ้อนดิ้นนี่ สดลงไป ขาเสื้อพยาธิในคอผมจะฮ้อนเลย อันนี้มันผ่านดิ้นลงไปซื้อ มีท่ออยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ต้องฮ้อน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  อย่าหาทำเด้อแบบนี้ ปาดตุ๊ ลิ้นหมากเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้อย่าหาทำพี่น้องเอ้ยแบบนี้ อุ้ย ลิ้นหมากจวดด้วยทีนี้ นี่เศษก็ใส่ของยาเข้าไปทิ้งนอกเนาะ เป่าให้เย็นก่อนพี่น้องเอ้ยอย่ากิน เดี๋ยวมันสิลำบากเจ้าของอีกเนาะ ลิ้นเปื่อยเงินแต่กว่านี่แหละ เมื่อวานนี้นอนเมื่อวานนี้พี่น้องมันมืดเว้นค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้คุณแม่เพิ่นก็มาเผาบ่าวสีพี่น้องเมื่อวาน ดีทอคุณพ่อบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะ คันคุณพ่อไปเฮ็ดเวียกนี่ก็เต็กพี่น้อง จะสิอยู่จังใดล่ะ มานากันมาบ่ได้ ถิ่มงัวถิ่มควายบัด สูตรนี้คันใครอยากไปลองใช้ก็ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้เนาะ น้ำจอกหนึงผักอีเลิศเนาะ ใส่5 หรือ 10 ใบ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสีก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าป้าเนาะ ป้าลุงเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามา เบิดทุกคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวสีเนาะ ที่ส่งกำลังใจให้บ่าวสีแด่ ยังบ่ลืมกันเนาะ บ่าวสีก็อาศัยแฮงกำลังใจจาก FC เบิดทุกคนแหละเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนแหละ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวสี บ่าวสีก็ขอกำลังใจให้เด้อ พอได้มีแฮงกำลังใจต่อไป สำหรับคลิปนี้บ่าวสีก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคน สู่ผู้สู่คนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย พบกันคลิปต่อไปพี่น้อง ผู้ใดมื้ออื่น ผู้ใดมื้อนี้เดี๋ยวสิบ่มีคลิปลงพี่น้องเนาะ เพราะว่าเจ็บคอพี่น้อง เมื่อย ในต้นโต อันนี้ว่าสิกินอันนี้ได้กะสินอนพักผ่อนอีกพี่น้อง <coughs> อำลาพาจากพี่น้องเด้อ เด้อ